สองเดือนก็ดีค่ะกลับไปสองครั้งแรกก็เริ่มรับออเดอร์เลย
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ
น้องนุ่นนะคะ วันนี้น้องนุ่นมาเรียนทำเค้กสามมิติเป็นวันแรก
ค่ะวันแรก
เนาะหลังจากนี้จะเหลืออีกสี่แบบที่น้องนุ่นจะต้องทำอยากให้น้องนุ่นแนะนำตัวนิดนึงว่าเป็นใครทำอะไรอยู่แล้วทำไมวันนี้เราถึงตัดสินใจมาเรียนทำเค้กสามมิติค่ะ
ชื่อนุ่นนะคะตอนนี้ก็เป็นพนักงานประจำนะคะ
ค่ะ
เบื่องานประจำและอยากจะหาอะไรที่แบบทำเป็นอาชีพเสริมแล้วก็เรามีแผนที่จะกลับต่างจังหวัดค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
เราก็มองเห็นว่าเออมันเป็นช่องทางในการที่จะแบบสร้างรายได้ได้ยากกว่าที่คิดไว้เพราะเราก็คิดว่าเอ้ยคงจะแบบปั้นปั้นสนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่แบบว่าบางขั้นตอนหรือว่าอย่างเช่นเอ่อพวกการผสมสีบางทีเราคิดว่ามันง่ายอะค่ะแต่บางทีผสมไปก็ไม่ได้สักทีค่อยๆฝึกไปใช่ค่ะแล้วก็อย่างเนื้อเค้กอะค่ะถ้าทำพลาดไปขั้นตอนนึงหรือว่า
ค่ะ อ่าฮะ ค่อยๆฝึกอ่า
ผิดไปนิดนึงเลยบางทีมันอาจจะแบบไม่ได้ตามสูตรอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแบบต้องค่อยๆฝึกไปค่ะ
อ่า ตรงนี้มันเหมือนเป็นงาน detail ของการทำเค้กเนาะคือวันนี้ที่นุ่นมาคือน้องนุ่นไม่ได้แค่เรื่องการทำเค้กมันจะได้ step ของการทำเค้กแล้วก็เรื่องการปั้นเราก็จะไม่ได้เรื่องการปั้นอย่างเดียวเราก็จะได้เรื่อง step ของการผสมสี
ใช่
การขึ้นเค้กสองชั้น
ใช่
แล้วก็การคุมเค้กต่างๆในแต่ละ
ใช่ค่ะ
step มันก็จะมี detail ของมัน <laughs> เราคิดว่าอีกสี่แบบที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยเราจะอย่างไรเราจะพัฒนาฝีมือมีจะเอาเทคนิคอันไหนไปใช้ในการพัฒนาฝีมือเราได้บ้าง
จริงๆนุ่นว่าอีกสี่แบบมันน่าจะมีความยากง่ายต่างกัน
อ่าฮะ
คือแต่พอดีว่าคุณครูบอกอันเนี้ย
ง่ายสุด
<laughs> อันเนี้ยก็ได้หลายเทคนิคแล้วก็น่าจะเอาไปปรับใช้กับอันต่อไปได้อะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะน่าน่าจะดีขึ้น
ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวจะไปรอดูผลงานของน้องนุ่นที่เหลืออีกสี่แบบเนาะแล้วเดี๋ยววันสุดท้ายจะขอสัมภาษณ์หน่อยว่า
<laughs> ค่ะ ได้ค่ะ
เรียนไปทั้งห้าแบบเราเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องนุ่นมากนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุ่นสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการเรียนทำเค้กสามมิติ
สวัสดีค่ะ สนุกดีค่ะ แล้วก็ อืมเหมือนได้ค้นพบตัวเองอีกมุมหนึ่งที่แบบเราแบบเอ้ยก่อนหน้านี้เราก็แบบไม่ได้รู้ว่าเราแบบจะทำอะไรแบบนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะพอมาลองทำก็สนุกดี แล้วก็พอทำก็ไปต่อยอดได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเรียนมาประมาณถ้านุ่นลงห้าห้า
เป็นแพ็กเกจ
ใช่ค่ะแพ็กเกจห้าค่ะห้าแบบสองเดือนก็ดีค่ะกลับไปสองครั้งแรกก็เริ่มรับออเดอร์เลย
ห้าแบบ ไม่ธรรมดา ตั้งแต่เรียนแบบที่หนึ่งถึงแบบที่ห้าเนี่ย น้องนุ่นรับออเดอร์ไปได้กี่ก้อนละ
ประมาณห้าหกก้อนละค่ะ
ห้าหกก้อนแล้ว
ห้าหกก้อนแล้ว
ยังเรียนไม่จบรับไปแล้วห้าหกก้อนนี่
ใช่ใช่
เรียนอะไรไปบ้าง เรียนอะไรไปบ้างแล้ว
เรียนครั้งแรกเป็นเค้กเอ่อฟองดองเป็นสัตว์ค่ะแล้วก็
เริ่มต้นจากสัตว์เนาะ
ใช่ใช่ค่ะเอ่อแล้วก็เป็นฮีโร่แบบมินิมอลค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงกระเป๋าแล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าหมีเค้กเป็นครีมอันแรกที่เรียน
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างกับรู้สึกว่าเราอะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมดีขึ้นไหมกับการแต่งเค้กในในครั้งแรกที่เราแต่งกับครั้งที่ห้า
พัฒนาขึ้นค่ะรู้สึกว่าเออตั้งแต่ครั้งแรกเราแบบอาจจะยังไม่ได้มีแบบอุ๊ยอันนี้จะต้องแบบเฮ้ยใส่อันนี้เข้าไปแล้วมันจะดีหรือว่าสีการใช้สีหรืออะไรเงี้ยค่ะ
พัฒนาขึ้น ค่ะ
นุ่นมองว่าพอเรียนไปเริ่มเรียนไปครั้งที่สามครั้งที่สี่อะไรเงี้ยมันเริ่มแบบ อะไรอะเปิดมุมมองเราให้เราแบบมองเห็นว่าเอ้ยอันนี้ควรจะใส่อะไรอันนี้ควรจะเสริมอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้แบบ เราก็ใช้เวลา น้อยลงด้วยจากครั้งแรกๆอะไรเงี้ยค่ะก็ สนุกดีค่ะแล้วก็เวลามีอะไรคือถามถามคุณครูได้ตลอดเลยคือน่ารักมาก <laughs> ค่ะ
ขอบคุณมากเลยน้องนุ่นเอ่อทำขายทางไหนฝากฝากร้าน
ตอนนี้ก็อยู่หลักๆจะเป็นนนทบุรีค่ะกับที่แม่กลองก็คือสามารถส่งได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำขายออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้มีหน้าร้านนะคะก็จะเป็นเพจเอิบอบเบเกอรี่นะคะใช่ใช่ค่ะใช่
เอิบโอบเบเกอรี่นะคะ โซนนนทบุรีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องนุ่นมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเข้าไปจนสุดขอบเลยนะ
ถึงข้างในเลยเหรอ
ใช่ค่ะ